วันพฤหัสบดีที่ เก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เวลาเที่ยงคืน นักเรียน นักเรียนจำไว้นะ ส่งการบ้าน ครบกำหนดส่งการบ้านก็คือวันพฤหัสบดีที่ เก้า นะ ก็คือวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับ นั่นคือ deadline แล้ว หลังจากนั้นไปถึงอาจจะมีงานแนะนำให้ไปดูให้ไปทำ แต่ว่านักเรียนไม่ต้องส่ง จนกว่าครูหันจะบอกว่าสตาร์ทครั้งใหม่ สตาร์ทครั้งใหม่ก็เป็นหลังสอบนะครับนักเรียน สตาร์ทครั้งใหม่ สตาร์ททำการบ้านครั้งใหม่ก็เป็นหลังสอบ ถ้าวันนี้มีการบ้านก็ก็ทำการบ้านวันนี้ส่งเข้าไปด้วย วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ที่จะมีถ้าเกิดมันมีการบ้านนะ แต่ถ้าไม่มีก็จะดี <laughs> นะครับนักเรียนครูหันก็พยายามจะเลี่ยงให้นะ แล้วก็อันนี้ครูหันจบเรื่องการส่งการบ้านแล้วนะ การบ้านเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะให้คะแนน จะมีมีผลกับคะแนนเก็บ มีผลกับคะแนนตัวชี้วัด การบ้านเป็นกระจกสะท้อน ถ้าคะแนนการบ้านดี ก็บอกได้เลยว่าตัวชี้วัดดี ถ้าตัวชี้วัดดี ก็บอกได้เลยว่าคะแนนสอบก็น่าจะดีนะครับ โอเค ครูห่านจบเรื่องการบ้านแล้วนะ นักเรียนที่ที่บ้านก็ก็จำสิ่งนี้ไว้ด้วยนะครับ เก้าธันวางานต้องไปปรากฏอยู่ใน Google Drive นะครับนักเรียน นี่นั่นคือ deadline นะครับ โอเค จบเรื่องการบ้าน อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ สอบ รายละเอียดของการสอบนักเรียนดูนี่เลยนะ ครูหัน เออ เช็คชื่อในซูมนะครับนักเรียน เดี๋ยวรอสักครู่ อันนี้เช็คชื่อย่า thank you <laughs> หาตัวยากจ้ะเฮ้ยเขาก่อนครูหันก็เซ็นไปแล้วนะ
ใช่แต่มันเป็นของอาทิตย์นี้ค่ะ
อันนี้ก็
แล้วก็อันนั้นด้วย เพราะว่า
อันนี้คือวันไหน
คะ วันพฤหัส
ก็คือพรุ่งนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เซ็นไว้ก่อนนะ
อ่าตรงนี้ ต้องเขียนว่า in writing
จ้ะ
meeting writing
ขอบใจมาก
ประกัน โอ้คงไม่ต้องปิดก็ได้เดี๋ยวปล่อยให้ครูสอนดูดีกว่า
จ้ะ โอเค อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนักเรียนตั้งใจตั้งตั้งใจฟังนะอันนี้เป็นรายละเอียดของข้อสอบ เวลาเจอข้อสอบนักเรียนจะได้มีปัญหานักเรียนจะได้ไม่ต้องไปถามคุณครูเขา เพราะคุณครูเขาก็ต้องมาเรียกครูหาน ครูหานอธิบายตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับนักเรียน โอเค เอ่อ นักเรียนครับข้อสอบนะครับ choice มี choice สิบข้อ ข้อสอบใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง นักเรียนดูตามกระดานเลยนะครูหานได้บันทึกเสียงบันทึกวิดีโอไว้แล้ว ใครที่ลืมสิ่งที่พูด ยูก็ไปดูที่บ้านเอาดูวิดีโอเอา ช้อยสิบข้อซึ่ง ก็เอามาจากในหนังสือ ประมาณเจ็ดข้อ เอามาจากนอกนอกหนังสือสามข้อ ประมาณนี้นะครับ ช้อยมีสิบข้อสิบคะแนน Translate English to Thai นะครับ งานแปลนักเรียนนะห้าม ห้ามเขียนความคิดตัวเองลงไปในงานแปล เพราะว่าเราคือคนถ่ายทอด สิ่งที่ผู้เขียนต้องการสื่อ เราไม่ใช่คน เราไม่ใช่ commentator เราไม่ใช่นักวิพากษ์วิจารณ์ เรากำลังทำหน้าที่เป็นนักแปลนะครับถ่ายทอดความคิดเขา ถ่ายทอดจุดประสงค์เขา ด้วยโทนเสียงของเขา โทนเสียงหมายถึงว่า เอ่อเสียงเป็นทางการหรือเป็นการเล่นๆพูดคุยล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในภาษาท้องถิ่น ภาษา คำว่าภาษาท้องถิ่นก็คือภาษาไทยนั่นเอง อ่านแล้วมันไม่มันไม่แป่งนะอ่านแล้วมันต้องไม่แป่งไม่ทะแม่งทะแม่ง ถ้า ถ้าเกิดนักเรียนแปลไปแล้วอ่านแล้วมันแป่งหรือมันทะแม่งทะแม่งเนี่ย ยูก็ต้องรู้เลยว่าอันเนี้ย โดนหักแต้ม อยู่ก็ต้องขัดเกลาจนกว่ามันจะเป็นภาษาไทย ให้ smooth อ่านแล้วแบบ ราบรื่นนะครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายที่ ที่นักเรียนควรจะผ่านด่านนี้นะครับ จะมีประมาณสิบถึงสิบสองบรรทัดนะครูหานจะเอาเอามาจากพารากราฟหนึ่งใน ในหนังสือเรียนของท่านเอามาสอบนะครับ ไม่ยากไม่ง่าย พารากราฟที่ไม่ยากไม่ง่ายพูดแค่นี้นักเรียนต้องพอจะเดาได้ว่า ว่ามันคือพารากราฟไหน เรามีสอง reading นักเรียนม หก จะสอบสอง reading สอง writing สอง reading นะครับ ส่วน อ๋อ กลับไปที่ข้อหนึ่ง choice เนี่ยสิบข้อ มีบางส่วนที่เป็น grammar ด้วยนักเรียน เออบางส่วนที่เป็น writing นะครับครูห่านก็เอา writing มาออกด้วย ซึ่ง writing มันก็มีแค่สองหัวข้อง่ายๆนักเรียน นักเรียนก็ไปดูเอานะครับ โอเค ในส่วนของการแปลนี้นะครับ ให้เขียนตัวใหญ่ คำว่าตัวใหญ่หมายถึงว่าประมาณครึ่งบรรทัดปกตินักเรียนจะเขียนประมาณหนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่ของบรรทัดนะครับ นักเรียนช่วยเขียนตัวใหญ่ให้ครูหันอ่านง่ายๆนะ แล้วก็เขียนด้วยความ บรรจงสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะท่านกำลังสื่อสารกับคนตรวจข้อสอบ ถ้ามันอ่านง่ายอ่ะมันก็จะดี อ่านยาก หงุดหงิด คะแนนก็น่าจะไม่ค่อยดีนะครับ ประมาณนั้นนะนักเรียน เขียนตัวสักใหญ่หน่อยนะครับประมาณครึ่งบรรทัด ความสูงประมาณครึ่งบรรทัด สุดท้ายเออเดี๋ยวก่อนนะหลักการแปลเนี่ยเป็นส่วนที่สำคะแนนเยอะสุดยี่สิบคะแนน ยี่สิบคะแนน การแปลที่ดีก็คือ สื่อความหมายคงเดิมนะนักเรียน ไม่มีความหมายอะไรที่เพิ่มเติมมา เขียนอย่างเขียนเป็นสำนวนไทยนะครับ เป็นภาษาท้องถิ่นนะ ยี่สิบคะแนนส่วนสุดท้ายสิบคะแนนสุดท้ายก็คือแต่งประโยคนะครับ เขียนแล้วอ่านแล้วรู้เรื่องว่ากำลังสื่อว่าอะไรอันนี้ ได้ ศูนย์จุดห้า คะแนน เขียนแล้วถูกหลักถูกต้องตามหลักแกรมมาก็ได้ ศูนย์จุดห้า คะแนน รวมเป็นหนึ่งคะแนน นะครับนักเรียน นักเรียนมีคำถามไหมครับ ทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดนะ ใครสงสัยก็ ก็ถามหรือว่าดูเอานะครับ โอเคนะครับถ้าวันนี้มีการบ้านก็เป็นวันสุดท้าย ถ้าไม่มีก็ไม่มีนะครับ หกทับ สามจ้า ถามเลยเดี๋ยวดดีใจไหมเนี่ยจะจะจบวันนี้ดีใจไหมเนี่ย แล้วไม่คิดถึงโรงเรียนเหรอ มันมันครึ่งครึ่งเนี่ย มันก็ทร ทรมานนะเนี่ยครูหันว่านะ แต่เราก็อยากอยากที่อยู่เรียน อยากจะอยู่กับเพื่อนนานๆมันอยู่บางคนอยู่มาเป็นสิบปีอย่างเงี้ย แล้วพอพออยู่จากโรงเรียนนี้ไปนะ ชีวิตอยู่ตั้งแต่ตอนนั้น มันจะรวมกันไม่ได้เลย มันเป็นเรื่องที่เป็นแบบนั้นเลยอ่ะ นี่คือชีวิตจริง เราก็มาต่อ นะครับ ตอนสมัยเป็นเด็กครูหานเป็นเด็กครูหานก็ แทบจะไม่มีอารมณ์อยากมาโรงเรียนเลยอ่ะ ไม่มีความรู้สึกอยากจะมาเลยแบบเหมือนเหมือนหมดวัยแล้ว แต่อีกอีก อีกความรู้สึกหนึ่งก็ไม่อยากจากเพื่อน โอเค หกครับ สาม โอ้ scanning for details อันนี้ก็เป็นน่าเป็นการบ้านนะเรียน ครั้งสุดท้ายนะครับเรียนครั้งสุดท้าย Work homework ครั้งที่เก้า Homework ครั้งที่เก้านะครับ ครั้งสุดท้าย โอเค เขียนไว้ก่อน Scanning the reading quickly, find answer the question, write complete sentences. อ่านแล้วก็ดูนะครับ ดูเนื้อเรื่อง ดูแบบรู้อย่างรวดเร็วนะครับ According to the reading, what tribe does Natalia belong to? อันนี้ก็ตามเนื้อเรื่องนะครับ Natalia บีเผ่าที่นาทายาอยู่ก็คือเผ่าอะไร ก็คือมาแซไทป์นะครับ She belongs to นะครับ What did Natalia father work when she was a child? Where? Natalia พ่อ Natalia ทำงานที่ไหน เมื่อเธอเป็นเด็ก อ่าคนที่อยู่ที่บ้านตอบได้ไหม อยู่ที่โรงเรียนก็ได้นะ Natalia โอเค ก็คือพ่อของเธอทำงานที่ remote city นะครับ เมืองที่ไกลออกไป Father Natalia father work Where four things นะฮะ did help ตอนที่เธอเป็นเด็ก เธอทำอะไรบ้าง เชิญตอบได้ครับ Four things เอ่อ Talking, taking care of her sibling. Okay, very good. Taking care of her sibling. Taking care แล้วก็นะครับเรียน Collect firewood นะ Collect firewood ไปเก็บฟืนนะครับ แล้วก็อะไร Work in a field นะ And กิจกรรมสุดท้ายที่เธอทำคืออะไร เออทำอาหารใช่ไหม เดี๋ยวครูหันดูก่อนนะ นี่นะครับ Carry water, gather firewood, cook meal. Carry water ก็คือแบกน้ำเรายังไม่ได้เขียนไป เดี๋ยวเราเอาอันนี้ก็ได้นะครับนักเรียน โอเค Carry water จาก Carry water อะไรเนี่ย Carry water โอเค When What were the girl in the Thai village expect to do age thirteen? อะไรคือความคาดหวังที่เด็กๆ เมื่ออายุ สิบสาม เขาจะทำอะไร ในหมู่บ้านที่นาทายาอาศัยอยู่ ตามประเพณีเขาก็คือ get married นะครับ เอ่อ the girl expect to marry โอเคผู้อ่านเขียนไม่สวย เขียนใหม่นะครับ ขออภัย โอเค นักเรียนครับ นักเรียนไปทำเองนะครับ สามข้อนี้ ครูห่านทำให้ดูอีกข้อหนึ่ง Why no money นักเรียน go college ทำไมตอนที่เธอจะไปเรียนมหาลัย ทำไมถึงเธอถึงไม่มีสตังค์นะครับ เพราะว่า because นักเรียนจำเนื้อเรื่องได้ไหมครับ because her father got very sick. All money paid to hospital นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวของนัทยานะครับ ในการ scanning detail นะครับ นักเรียนลองไปทำดูนะครับ นักเรียน ครูห่านก็จะจบคนนี้นะครับ นี่คือการบ้านครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็ไม่มีการบ้านแล้วนะจ้ะไม่มีการบ้านแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับนักเรียนครูห่านจะส่งการบ้านไปที่ไลน์กลุ่มนะ เออหกทับสามหกทับสามเหมือนได้กลิ่นยากลิ่นอะไร